ก็จะเห็นเนื้อเกินในปากนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ดูลูกค้างนะครับ จะมีเส้นขาดเส้นเกิน ซึ่งช่างได้แกะบล็อกเอาไว้นะครับ จะเป็นแบบนี้
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับ พบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี มาฝากเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสามหรือนักเล่นเรียกว่ารุ่นหน้าหวานนะครับ เป็นเพราะว่าได้ทำการแกะบล็อกทั้งหน้าและหลังนี่ขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า มีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ องค์ที่ผมนำมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูในวันนี้เนี่ยเป็นเนื้อทองแดงรมดำเป็นพระที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีจำนวนการสร้างน้อย จึงทำให้ไม่ค่อยได้พบเจอในท้องสนามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูรายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆใช้ในการศึกษาแล้วก็ตัดสินใจในการเล่นหาเหรียญรุ่นสามของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ดูลักษณะของเส้นหน้าผากนะครับ จะเป็นสีเส้นแบบนี้ ให้เพื่อนๆจำนะครับ เป็นสีเส้นแบบนี้ แล้วก็ตาจะเป็นตาเนื้อ ดูนะครับเนี่ยการแกะตาจะคมๆ มีเปลือกตาบนตาล่างนี้เห็นไหมครับ จะคมๆแบบนี้ แล้วตรงบริเวณจมูก โหนกแก้ม จะมีการแต่งบล็อกเห็นไหมครับ จะมีเป็นเส้น ลักษณะแบบนี้ เส้นขาดเส้นเกิน ที่ปะที่หัวตาอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย เส้นแบบนี้จำได้เลย เห็นไหมครับในเส้นแบบนี้ จะติดชัดเจนนะครับ จมูกปีกจมูกเห็นไหมครับ ปีกจมูกจะไม่เท่ากัน ตรงนี้จะติดบางๆนะครับ แล้วก็มีเส้นเล็กๆอย่างนี้ในปากเห็นไหมครับ ถ้าเราขยับดู ก็จะเห็นเนื้อเกินในปากนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ดูลูกค้างนะครับ จะมีเส้นขาดเส้นเกิน ซึ่งช่างได้แกะบล็อกเอาไว้นะครับ จะเป็นแบบนี้ เป็นเส้นให้เราเห็นได้ง่ายนะครับ เส้นแบบนี้นะครับให้จำเลยนะครับ เส้นซ้อนที่เปลือกตาก็จะคม ดูเส้นผมนะครับ เป็นการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ ผ้าสังกติจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย เส้น คมๆ ดูเส้นจีวรเรียบร้อยนะครับ เส้นจีวรจะเรียบร้อย แล้วก็ที่จุดสังเกตจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นสามเนี่ย เส้นคอจะมีแค่ สองเส้นนะครับ เส้นคอจะมีแค่สองเส้น ดูความคม นะครับเป็นผ้าปั๊มนะครับ ความคมจะเป็นลักษณะแบบนี้ จำความแห้งนะครับธรรมชาติ ของลมดำ เส้นขาดเส้นเกินเส้นต่อจะต่อแบบนี้นะครับ เป็นจุดต่อเชื่อมต่อแบบนี้ จะให้ทำให้เราเห็นเลยนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ การแกะตัวอักษรนะครับจะ เห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นเชื่อมต่อแบบนี้ และจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยตรงคำว่าวิลาศเนี่ยสระอิ จะเป็นเหมือนหมวกแหลมๆสูงๆขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์อื่นเนี่ยจะไม่ได้สูงแบบนี้นะ ในจุดสังเกตจุดใหญ่ๆนะครับ จำลักษณะการแกะนะครับตัวอักษร แต่เป็นเส้นต่อเส้นอย่างนี้จึ๊ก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 แบบนี้นะครับ งานแกะเรียบร้อยนะครับ เส้นแสมตรงงองูนี้ อย่างนี้จำได้นะครับ เป็นพระปั๊มนะครับ ผิวจะตึงแบบนี้ดูตัวอักษรนะครับเนี่ย การแกะ แกะได้สวยได้ลึกนะครับ ยังดูศูนย์ก็จะเอียงๆนิดหนึ่ง ดูลักษณะของหูเหรียญนะครับเนี่ย จะมีเส้นโดนัทวิ่งรอบแบบนี้จะมีเส้นวิ่ง เห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆวิ่งแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นแกะเป็นขั้นอยู่ตรงนี้ มีเส้นวิ่งรอบเลยแล้วก็การเจาะหูจะเจาะรูเล็กๆนะครับ เพื่อนๆสังเกต หูนี่จะไม่มันจะไม่ตึงทีเดียวแบบลูกโป่งนะครับ จะมีเส้นวิ่ง เป็นการแกะบล็อกแบบนี้ เป็นโดนัทนะครับ เป็นขั้นขั้นขั้นอย่างนี้นะครับ ดูตัวอักษรนะครับในการแกะเนี่ย แกะได้สวยงามนะครับ เป็นพระปั๊มพื้นจะตึงนะครับ อักษรด้านหน้ายังเขียนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพศ ไม่ว่าจะเป็นอายุแล้วก็ชื่อนะครับเป็นเหมือนเดิมทุกประการ จะแตกต่างกันตรงที่ใบหน้า รายละเอียดแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆจำไว้ สำหรับด้านหลังนะครับเนี่ยพอยกขึ้นมาตะแคงจะมีเส้นวิ่งแบบนี้ เห็นไหมครับ เส้นแบบนี้ เป็นเส้นแผ่วๆเบาๆนะครับจะวิ่งแบบนี้ ค่อยๆดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะชัดเจนอย่างนี้ ด้านหลังของบล็อกนี้จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีการแกะหลุดมาตรงนี้ จุดหนึ่งเห็นไหมครับ ดูเนื้อเกินตรงนี้ แล้วก็หัวตัวอุเห็นไหมครับ หัวขมวดไปแล้วแล้วก็ยังมีเส้นแตกตรงขึ้นไปอีกเห็นไหมครับตรงนี้ ให้เพื่อนๆดูได้ปกติเนี่ยจะเป็นหัวกลมๆนะครับ แต่นี่มีการแกะเส้นเกินไป ทะลุตรงนี้ เห็นไหมครับ จุดใหญ่ๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย เส้นนี้ก็จะแทงพลาดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกิน นะครับ เป็นพระปั๊มนะครับเป็นพระปั๊ม หูจะปลิ้นแบบนี้ ปั๊มจากหน้ามาหลังนะครับหูก็จะปลิ้นระเบิดแบบนี้นี่มีขอบมีคอของเหรียญนะครับเนี่ยดูตาม ขอบเนี่ยจะเป็นสันตั้งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเนื้อปิ้น เพราะพระเนี่ยครับปั๊มจากหน้ามาหลังก็จะมีเนื้อปิ้นแบบนี้ พระจะเรียบร้อยนะครับการแกะบล็อกจะเรียบร้อยธรรมชาติของลมดำจะแห้งๆแบบนี้ นะครับ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆดู ภาพรวมๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ พระจะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูด้านข้างกัน นะครับขอบตัดปี สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับปี ศูนย์เก้า จะตัดแบบนี้โดยธรรมชาติ ค่อยๆดูนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้ รอยตัดละเอียดละเอียดนะครับ ปั๊มขาดเลย ขอบตัดนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับเนี่ย ใครมีก็ยกขึ้นมาเทียบได้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ สำหรับเหรียญรุ่นสามหรือว่าเหรียญหน้าหวานนะครับก็จะมีประมาณนี้ สำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับก็ถือว่าได้ทบทวนนะครับ คนที่ยังไม่เป็นก็ถือว่าได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน ขอขอให้เพื่อนๆโชคดี มีความสุขในการศึกษาแล้วก็สะสมพระเครื่องนะครับแล้วเราค่อยพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ